สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสออกหมายครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ บ้านผมตกทุกวันเลยครับ แต่ฝนบ่ตกเวลาหนึ่งกับเวลาหนึ่งครับ เบิ่งมื้อนี้ก็มืดมาแล้วครับ เข้าหมายครับ หมายมื้อนี้จะบ่ไปไกลบ้านนะครับ ย้านฝนตกครับ มันมืดมาแล้วครับ ขอต่อเลาะๆ บ้านนี่แหละครับ ได้บ่ได้ก็ไปลุ้นไปติดตามกันครับ ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ครับ สโลสลี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แจ้งๆ มืดๆ ครับ มากับบักเพชรนครนะครับเด้อมื้อนี้ หลังจากมื้อนั้นติดหลุดกะ มื้อนี้มาแก้มือใหม่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ขอลิ้นดินครับ มื้อนั้นลิ้นกิ่งหลุด จะลงนี่ครับนกอะ มีนกป่าขันอยู่ป่านี่ครับ เว้าหลายยายห่างนะครับ ทำการลงนกแล้วก็ไปนั่งลีกันนะครับ ผมจะอยู่นี่นะครับ อาจารย์แบบนี้เด้อ ผมจะลีอยู่นี่ครับ บ่ไกลนกครับ สักประมาณสัก 10 กว่าเมตรครับ ทางนี้จะเป็นถนนนะครับเด้อ ห่างถนนมาประมาณ 30-40 เมตรนี่ละ โอเคครับ เดี๋ยวลงนกก่อนครับผม ปล่อยนกลงไปทีละแล้วเลยครับ บักเพชรนครกะลิ้นไข่ลิ้นขนอยู่ครับ เบิ่งโตตนเพชรนครไกลๆ ครับ โอเคครับ ไปลีกันเลยครับผม หมายนี้จะเป็นหมายหลิ่วตันนะครับเด้อ แต่บ่ได้ยินเสียง จักย้ายไปไสแล้ว นกป่าตีตะไลมาครับ ลุ้นครับผม ตีกายเข้าไปทางในอยู่ครับ ลุ้นพร้อมกันครับ จะมีตัวมาลงอยู่ครับ เพชรนครกำลังคั่วอยู่ครับ ฝึกเรื่อยๆ ครับ นกฝึกมันเก่งครับ ผู้ใดใจร้อนบ่ได้นกดีนะครับเด้อ กับพยายามอย่าให้นกเขาตีมันครับ ฝึกนกใจเย็นๆ ครับ อย่าอยากได้แต่นกป่าหลายครับ ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ สิมีตัวมาลงอยู่ หมายเป็นหมายไกลทางครับ ย้านแต่คนมาแหละครับ ตีแต่ไล่แล้วครับ นกป่าอยู่โซนพุ้นครับ บ่ออกมาครับ สองโต ป่าปีอะไรครับ สิลงบ่ครับ คันลงแล้วสุดยอดเลยครับ จับต้นเฮียงครับ ลุ้นครับ ลุ้น บักเพชรนครสิเอาหลิ่วตันได้บ่ครับ ตัวนี้หลิ่วตันนะครับ ตัวหมายนะครับ ตามมา 3 ปี 2-3 ปีแล้วครับ สิลงให้บักเพชรนคร
เบิ่งลีลา ลงบ่ นกป่า นกป่าขยับครับ มันจะเอาลงได้บ่ครับ ถ้ามันเอาลงได้นี่สุดยอดเลยครับ เพชรนครนี่ครับ ลงแล้วครับ เบอร์ 1 ผมเลยครับ ถ้ามันเอาลงได้ครับ มาแล้วครับ หลิ่วตันนะครับตัวนี้ บ่เวกองเลยครับ ย้านนกหนีครับ โตหมายครับ จนมันเข้ามาพุ้นแล้วครับ บักเพชรนครสิเอาได้บ่ครับ ตื่นเต้นขนาดครับ เข้าตีนกครับ ตายแล้ว อ๋อ ตีนกครับ ตื่นเต้นขนาดครับ ปานนกถืกบ่วง คันบ่ได้ก็บ่เอาเด้อครับเด้อ โอ้ ใครอยู่ บักสิเพชรนครตีอยู่ครับ โตหมายนะครับ โอ้ย ตื่นเต้นครับ ถ้าตีนกผมหลายก็ไล่หนีเลยครับเด้ มันบ่ย่างครับ มันตีอย่างเดียวครับผม โอ้โห ไล่หนีครับ บ่เอาครับ นกผมสิหลบครับ ผมไล่หนีนะครับเด้อ ผมบ่ให้มันตีนกผมลบนะครับเด้อ บ่ได้บ่เอานะครับ หมายก็อย่ามันครับ นกผมยังใหม่อยู่ครับ อาจารย์สิว่าจั่งใดก็อย่าเด้อครับเด้อ โตหมายเด้อครับ ในตัวหลิ่วตันนะครับ ตามมา 2-3 ปีแล้วครับ มันบ่ย่างครับ มันเข้ามาตีนกอย่างเดียวครับ บ่ได้ก็บ่เอาครับ นกป่าสิมีราคาส่ำใดผมก็บ่เอาเด้อครับเด้อ ผมเอานกผมไว้ก่อนครับ เพื่อสิได้นกต่อครับ ถ้ามันย่างถืกนะครับ นี่มันบ่ย่างครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ให้มาตามใหม่ครับ ให้นกผมเก่งขึ้นกว่านี้ก่อนครับ เบิ่งบักเพชรนครเล่นไปเรื่อยๆ ครับ บ่ได้ก็อย่ามันดอกครับ น่าเสียดายอยู่ครับตัวนี้ หลิ่วตันนะครับ แต่มันว่าบ่ย่างอาจารย์ อย่างที่เห็นนะครับ ลงมาก็เข้าตีอย่างเดียวครับ ผมย้านนกผมหลบครับ ผมไล่หนีครับ บ่ได้ก็อย่ามันดอกครับ หลิ่วตันก็ได้ บ่มีราคาส่ำนกต่อผมนะครับ แป๊บเดียวครับ มันดึงลงมาเลยครับ โอ้ หมานอีหลีบักเพชรนครครับ ตัวอื่นเอาบ่ลงครับ ถือว่ามันหมานเลยครับ นอกนั้นก็หาประสบการณ์ให้มันครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ สักหน่อย ถ้าบ่เข้ามาผมก็สิปิดคลิปส่ำนี้เด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวดึงไปเรื่อยๆ ครับ อาจารย์หลายคนก็สิว่า คือบ่ปล่อยให้มันถืก โอ้ บ่ไหวครับ บ่คุ้มครับ ได้บ่คุ้มเสียครับ เพื่อสิได้นกต่อแต่ละโตครับ บางคนก็ปล่อยให้นกป่าตีนกต่อครับ หลบออกนกไปเลยครับ แต่ก็ไปเสียดายนำหลัง บ่ได้เด้ครับ ถ้าคิดแนวนั้นครับ เราต้องเอานกเราไว้ก่อนครับ นกเฮ็ดแนวใดมันก็บ่สู้นกป่าอยู่แล้วครับ มันเป็นอิสระนกป่า บ่ได้ช่างมันครับ เราเห็นนกเราเล่น เอานกป่าลงได้ก็ดีใจแล้วครับ เล่นเอาตัวใหม่ครับ ตัวนี้บ่เข้า
เก็บนกกันเลยครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้บักเพชรนครก็ดึงลงมาจนได้ครับ นกหลิ่วตันครับ มาก็มาจับตัวนี้แหละครับ ต้นกุ่งเทิงหัวผมนะครับ ก็ลงเลยครับ ลงมาก็อย่างที่เห็นนะครับ คู่ด้วยกันตีกัน ผมก็ไล่ออกก็ไปลงทางพุ้นครับ นก ก็ออกไปก็ไปอยู่ทางพุ้นครับ โซนทางพุ้น บินลงไปทางพุ้น ไปเลียกไปคู่อยู่พุ้นครับ จากนั้นก็ไปเลียกไปคู่อยู่พุ้นก็บินปุ๊บ ขึ้นปุ๊บ บักเพชรนครขันไปขันมา เลียกไปเลียกมาก็ตีตะไลมารวมต้นนี้ครับ รวมต้นน้อยๆทางข้างนี่ครับ ก็ลงมาดินได้นี่ก็ย่างเข้ามา ผมไล่หนีครับ จันนกผมหลบครับ มันหลิ้นยืดเยื้อ มันหลิ้นเหิงบ่ครับ นกกับนกใหม่นะครับ บ่ได้นกบ่เป็นหยังครับ โอเคครับ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ ดึงนกลงมาได้ก็ดีใจนะครับ นกฝึกครับ เฮ็ดหลายๆครับ เดี๋ยวมันสิหลบ มันสิย้านนกป่าครับ คนก็มาพอดีครับ มื้อนี้ผมอีตากะเต๊าะนกเขาใหญ่ก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านไว้ ณ ที่นี้ครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะมาต่อนกต่อหนูให้เบิ่งอีกคือเก่าคือเดิมครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้แห้วนะครับเด้อ